ถ่ายคลิปไปนำ ถ่ายคลิปไปนำ สร้างไปนอน
สร้างอายกล้องแล้วบัดนี้เนาะ กราบสบายดี ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไก่หนองลีอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เป็นตอนที2 หรือว่า EP ที่ 2 ก็ได้นะ สำหรับมาถ่ายเกี่ยวกับสถานที่ตั้งโรงงานจีนเนาะ แบบว่าขุดค้นบ่อแร่เกลือหั้นแหละ ในเขตบริเวณนี้เนาะ ก็มีแคมป์หรือว่ากระต๊อบที่ชาวบ้าน หรือว่าเจ้าของที่ดินนั่นแหละ หรือว่านายทึนเพิ่นมาเฮ็ดเอาค่าทดแทนเนาะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ หรือว่าเป็นน้ำบาดาลนี่ก็ ที่ว่าน้ำที่ตักโยก ก็เพิ่นก็ทดแทนให้เนาะ เวลาเพิ่นมาตั้งโรงงาน เป็นเตานี่ก็คือกันเนาะ เพิ่นเตาถ่านนี่ก็ นี่ เพิ่นถือว่าเป็นอีกรายได้อีกส่วนหนึ่งที่ว่าเตาก็สามารถไปสร้างเป็นรายได้ มันก็ทดแทนให้เนาะ ทดแทนให้ เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้ถ่านไปขายอีก เพิ่นคิดเป็นเงินให้คือกันเนาะ เตาละ สร้างนี่ก็คือกัน คอกเป็ด รวมตั้งแต่คอกเป็ด คอกไก่ หรือว่าคอกแบ้นะ คอกไก่ อันส่วนที่ว่ามื้อวานนี่ก็บ่ได้ถ่ายรายละเอียดคักซ้ำเนาะ ฮ้อนแฮงเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิดดอก แต่บางส่วนก็ยังเนาะ
โอ้ ไปทางบ่ไกล ถามบนใหม่ก็ได้เนาะ
ถ่ายแล้วบ่เลย
ไวพอสมควร ที่ว่าเมื่อวานนี่เห็นได้ตั้งโครงเนาะ มื้อนี้ โอ้ย ถ่ายเข้าแน่ เร่งฝีมือขนาดเนาะ สิแล้วแล้วเด้เนี่ยมัน ทางພຸ້ນກໍໄດ້ ພໍທາງພຸ້ນເຮັດ ໂອ້ຍ ນີ້ກໍໄດ້ ສະຖານທີ່ກໍປັບໄປແລ້ວເນາະ. ອໍ ມີມາມື້ນີ້ມີອີກແລ້ວນີ້ເນາະ ກຳລັງເຮັດໃໝ່.
จักแล้วบ่ฮู้ได้โอ้โหลาพลาอยู่พู้ทางหน้าพู้ <coughs> ป้ามามื้อนี้ขึ้นอีกหน่วยแล้วเตาเพิ่นน่ะโอ้หน่วยที่2แล้วบัดนี้เนาะมาบัดนี้คักอยู่ดอกได้ถ่านนำเป็นไดสบายดีขายดีอยู่บ่มื้อนี้ฮะว่าสิบ่มาแล้วหัวหน้าชวนมาก็เลยมามื้อนี้
มาเอากระตุกน้อยเดี๋ยวเมื่อหายเอาน้ำมันมาให้แน่เอาถอกมาเบิดเด้อมานั่งเผาขี้คุณเนี่ย
เอ้ยไปอยู่หม้องขี้ฝุ่นซ้ำเนาะ
เอากระตุกน้อยนี่มาใส่เอาละถอกมาให้แน่ถอกเอามาเบิดโลดในกระตุกน้อยนะ
อันนี้คือต้นกล้วยเนาะเพิ่นก็ปลูกไว้เนาะมีประโยชน์ได้ต้นกล้วยนี่ปลูกเพราะหยังสาเหตุหยังเนาะปลูกเพราะว่ามีค่าทดแทนเนาะสำหรับต้นกล้วยต้นละนะหมายความว่ามีผลประโยชน์เนาะพวกที่เป็นพืชประเภทกินไม้ไส้ใบเห็นว่าได้เงินเบิดเนาะที่เป็นเงินเนาะพวกค่าทดแทนเนาะพอเป็นแปลนแล้วเนาะไปอันนี้ก็บ่าวไก่ก็สิพาไปเลาะต่อเนาะไปเบิ่งคนกันหลายใส่แคบคนกันหลายเนาะโอ้ยคารถวันนี้ขี่รถเลาะเลย ช่วยเบิ่ง <coughs> อีกจุดหนึ่งเป็นต้นไม้เนาะหรือว่าเป็นกอไผ่นี่ก็มีค่าทดแทนหมดคือกันเนาะสำหรับธาตุก็คือกันเนาะนี่เนาะธาตุก็ได้เนาะก็มีค่าทดแทนกันเป็นธาตุเป็นสารเป็นหอหรือว่าตามไร่ตามนานี่ก็ได้ ໄດ້ເບິດເນາະ. ເພິ່ນກຳນົດໃຫ້ສອງ <coughs> ທາດເທົ່ານັ້ນເນາະ. ໂອ້ ແຕ່ໄມ້ສະໄພນີ້ຄັກເນາະ ຄັກ ນີ້ທາງເມືອງໄພແລ້ວນີ້. ສະນັ້ນແຕ່ນີ້ແຫຼະ ເຮືອນເຂົາເຈົ້ານີ້ມີແຕ່ຫຼັງງາມໆ. ໂອ້ ນີ້ເນາະ ນີ້ຫຼັງນີ້ງາມເດ້ ຫຼັງນີ້. ຖ້າບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຄ່າຕอบแทนหลายปานใดก็ยังบ่ฮู้ต่อหลังเนาะ ขึ้นกับเนื้อที่เนาะ <coughs> กะว่าประมาณจักหลังนี่เบิดนี่ 200 บ่ ข้อยก็บ่ฮู้จักคือกันแหละ บ่ได้เคยนับเคยได้ <laughs> แต่ว่าหลายเด้ ทางพุ้นก็มี ทางพุ้นต่อๆ ไปอีกนะ <coughs> แม่นบ่ ไกลแท้ว่าสุดนี่ไปป่าพุ้นน่ะ บ่
ภาคป่าไปพี่ ภาคป่าพวกมันยังมีอีก
ป่าเด้อ บ่แม่นธรรมดาเนาะ คือว่าแหละ คันบ่าวไก่มีเงินก็สิมาเฮ็ด มาขอจ้างเฮ็ดอยู่ ลงทุนใส่อยู่ซั่นดอก เนาะ อยู่นาเพิ่นก็เฮ็ดเตาเนาะ เฮ็ดเตานี่ก็เฮ็ดไปเพื่อหยังเนาะ ก็คือเว้าที่ผ่านมานี่ก็มีค่าตอบแทนกันเนาะ คือว่าเป็นรายได้เนาะ เนาะ ปลูกทางพุ้นก็ได้ ปลูกยูทูบเบอร์ มาถ่ายห้องน้ำ มาเบิ่งห้องน้ำเนาะ เพิ่นเฮ็ดคักแท้ห้องน้ำ อ๋อ นี่เนาะ อ๋อ มีปลูกพริก ปลูกพริก แบบนี้คือแบบนี้ฮะ มีพริก มีต้นพืชที่สามารถเก็บกินหรือว่าเอาไปขายได้เนาะ เป็นเงินได้คือกันเนาะ มีพริก มีถั่ว ผักบุ้ง ครบสุด ปลูก บ่ได้ปลูกล้าๆ เด้ ทางพุ้นก็ปลูกขึ้นโคกแล้วเนาะ ต้นกล้วยนี่ มาเบิ่งโครงสร้าง คอกแบ้คอกหมูคอกไก่เด้อ หลังนี้ก็ใหญ่เติบพอสมควรเนาะ บ่แม่นหมูมันบ่มีอีหลีมีอีหลีเด้หมูก็ได้ นี่เนาะเลี้ยงจริง อุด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  อุดอุดสองโตเนาะ มีหมูน้อยสองโต นี่เนาะคือ เพิ่นเฮ็ดแนวนี้เนาะ แบบว่า ตอกเหล็กเข้าสองฝั่งแล้วเจาะเชื่อมมันเลย นี่เนาะ โครงสร้างของเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นวางแล้วยกขึ้นเลยเนาะ วางแล้วยกขึ้นเลย วางแล้วยกขึ้นเลยก็เชื่อมเลยเนาะ มีเสาค้ำทางกลางเนาะ เป็นแนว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 เนาะ สองห้องต่อเสาหนึ่งสองห้องต่อเสาหนึ่งเนาะ ตลอดเลย ก็โอ้คันผู้น้ำหนักหลายนี่บ่ได้เนาะ ถือว่า ขึ้นนี่กองเลย อันนี้เพิ่นเฮ็ดห่างโพด เฮ็ดเอาความไวเนาะ นี่เนาะฝั่งนี้คือสิได้แนวซื่ออยู่เนาะ ໄປເລາະເບິ່ງໂຊນຝັ່ງນັ້ນເນາະ ໂຊນຝັ່ງນັ້ນ. ສຳລັບໂຊນຝັ່ງນີ້ຍັງບໍ່ເຄີຍມາເນາະ ບ່າວໄກ່ຍັງບໍ່ເຄີຍມານະ ໄກພໍສົມຄວນ ໄກເຕີບ. ທາງນີ້ກໍມີນະ ທາງນີ້ກໍມີ ດຽວຊິໄປເລາະເບິ່ງກ່ອນເນາະ ເລາະເບິ່ງນີ້ກ່ອນ. ອ້າວ ນີ້ກໍເພິ່ນໝາຍສັນຍະລັກໄວ້ແລ້ວເນາະ ຕົ້ນໄມ້ເພິ່ນ ສະແດງວ່າມາທີ່ໄກພໍສົມຄວນເນາະ. ໄປເລາະເບິ່ງກ່ອນ. ຕົ້ນໄມ້ແຕ່ລະຕົ້ນນີ້ ທີ່ມີໂຄງການເພິ່ນມານີ້ ແມ່ນໄດ້ທົດແທນໃຫ້ເບິດເນາະ ຕົ້ນໄມ້ເນາະ. ມາແລ້ວ ເມືອແລ້ວບໍ່ບັດນີ້ຮະ? ໂອ້ໂຫ ສະອອນໄມ້ເພິ່ນຄັບຜົມ ລົງເຕົາເດ້.
ຈະເປັນທາງເຂົ້າໄປຫາທີ່ວ່າເພິ່ນຈະ
ກະຊິຄືກັນເບິດທຸກບ່ອນເນາະ ແຕ່ລະຫຼັງກະຄ້າຍຄືກັນ ບໍ່ມີຫຍັງ ແບບສະໄຕລ໌ດຽວກັນເນາະ. ເນາະ ສ້າງ ເບິ່ງຊິໂຍກເບິ່ງສ້າງເບິ່ງ ນ້ຳບໍ່ນີ້ໃສບໍ່? ໂອ້ ເອົ້າ ຄືບໍ່ຂຶ້ນ? ໂອ້ຍ ນ້ຳບໍ່ນີ້ບໍ່ຄ່ອຍຄັກປານໃດເນາະ. ຄອກງົວເພິ່ນ ເຕົາຖ່ານ ເປັນບ້ານ ເປັນຕູບ ເປັນກະຕ໊ອບເນາະ ຄອກບຸງຄອກແບ້ ສວນຜັກກະ ໂອ້ ໝານ້ອຍເພິ່ນຫຍອກກັນ ຄວັນກຸ້ມໆ. ແບ້ນ້ອຍ.
มันก็คือสิคือกันเบิดคุบ่อนเนาะ ลักษณะหรือว่าสไตล์เป็นแบบเฮ็ดมันนี่ก็แคมป์ กระต๊อบนี่ก็ได้คือกันเบิด เพิ่นเฮ็ดใส่มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดนาแล้วเฮ็ดนาบ่ได้แล้วบาดนี้ คล้ายคือกันเบิดคุบ่อนเนาะจุดนะ ก็มีหยังหลายเนาะคือว่าแหละเนาะ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ คันบ่หาก็บ่มีเนาะ คนที่มีเงินหลายก็มาลงทุนเอาเนาะ แบบว่าเพิ่นมาปลูกใส่ นาแต่ละที่หรือว่าแต่ละเจ้า ก็ไปขอเจ้าของนาเนาะสมมุติว่า ที่มาลงทุนมาปลูกตูบตีใส่นี่ เป็นกระต๊อบเป็นกระท่อมนี่แต่ละหลัง ให้เจ้านาไปซะ 3-4 ล้านกีบ คือว่า เช่า ปุกตูบ เช่าปุกกระท่อม เช่าปุกโกดังเนาะ ให้เจ้า กับเจ้าของนาเนาะ หลังจากเช่าเป็นที่เรียบร้อยกับเจ้าของนาแล้วก็ ปลูกได้เนาะสามารถปลูกได้ก็มีแต่เท่านั้นเดี๋ยวจากนั้นก็เป็น เงินที่ว่าเขาชดใช้มาก็ ผู้ที่มาปลูกก็เป็นของเขาเบิดเนาะถือว่า เบิดสิทธิ์เจ้าของที่ดินแล้วได้แต่ค่า ชดใช้แต่ จากนาจากเจ้าของโครงการที่สิมาเฮ็ดเนาะคือหมายความว่าจีนนั่นแหละ ที่สิมา ตั้งโรงงานอยู่บนนี้ รายได้จากหั้นเนาะ ได้จากส่วนนั้น สำหรับเจ้าของที่ดินเนาะ ถือว่าหลายพอสมควรเนาะ หากบ่ได้นับว่าประมาณจักหลังจักหลังเนาะ บ่าวกายนี่เสียดายแต่ไร่นาแล้วเพราะเป็นไร่นาที่ว่า ราบเพียงเนาะ ที่สามารถทำอยู่ทำกินได้อย่างสบาย เสียดาย
พอตัวหันเลยก็เขากูบ่เฮ็ดหลายเลยเขาเฮ็ดพร้อมแท้พร้อมแป๊ะโป้ไปพอ กูเฮ็ดบ่ทัน
คลิปนี้ก็
มีเวลาแต่คืนเดียว
สิขอ
ให้ก็ยัง6 7 หลัง
จบไปเพียงส่ำนี้เนาะสำหรับตอนที่2หรือว่า EP ที่2เนาะ
มีเวลา2 คืน
สำหรับ <coughs> มาเบิ่งสถานที่ ของพ่อพี่น้อง ที่มาตั้ง แบบนี้แหละแบบนี้แหละมาตั้งอัน เขาเอิ้นเป็นหยัง เขาเอิ้นเป็นโกดังบ่หรือมันเป็นหยัง ห้องแถวเนาะเอิ้นห้องแถว
แต่ให้จีนอยู่
ให้จีนให้เวียดอยู่และให้คนลาวอยู่และมาเฮ็ดเวียก
คนลาวสร้างให้จีนได้เป็นจีนสร้างเรา
นำเพิ่นเนาะ ก็
จีนสร้างของเรา
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ สำหรับคลิปนี้ตอนที่2เนาะ EP ที่2ก็ บ๊ายบายเนาะเพียงส่ำนี้เนาะ